สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวHYUNDAIครับคันนี้คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คันนี้จะเป็นสไตล์ที่ว่ายกออกได้ทุกชิ้นมีสามชิ้น เจ้าของก็ต้องการที่ว่า ต้องนั่งทำงานข้างในได้ มีโต๊ะ mock up ขึ้นมา ตัวนี้ผมมีเซตให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบบนี้HYUNDAIตัวนี้ ตัวนี้เบาะคู่หน้าเป็นเบาะหมุน เราสามารถหมุนได้ทั้งคู่เลย คันนี้จะเป็นHYUNDAIเป็นสไตล์ที่ยกเข้ายกออกง่ายที่สุด ไม่ต้องเจาะไม่มีการเจาะรถใช้ยึดกับน็อตตัวเดิมหมดทุกอย่างกระรางสไลด์สามารถยกออกได้เลย อ่า คันนี้จะเป็นHYUNDAIอ่า คันนี้ก็จะมีลิ้นชักตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้ลิ้นชักตัวใหญ่มาเลยครับ และตัวนี้เราก็จะมีบานสไลด์ออกมาอีก เห็นไหมครับ ความยาวเมตรหกสิบเซนครับตัวนี้ อ่า ตัวนี้หกสิบเซน ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีตัวตัวนี้ขึ้นมา ถ้าเราไม่ใช้เรากดลงไป อ่า เราก็จะมีที่เก็บของในนี้เหมือนกันครับหลุมลึกอยู่ ฝั่งนี้เหมือนกัน มีที่เก็บของเหมือนกันครับ อ่า ส่วนข้างในนี่เราสามารถตรงนี้นั่งได้เลย ฝั่งนี้จะเป็นตัวพิงโซฟา ตัวนี้จะเป็นแผ่นไม้กระดานนะ เรามาวางนี้เวลาเรานอน เห็นไหมครับ เราสามารถเป็นที่พิงได้ อ่า แต่เจ้าของคันนี้เขาเน้นนั่งทำงานข้างในเลยครับ ตัวโน้ตจะเป็น mock up จะเป็นที่นั่งเขาเลยครับ ตัวนั้นที่ทำงานโดยเฉพาะ คันนี้เขาติดแอร์ มีแอร์ ส่วน ส่วนตรงนี้ก็จะไว้ตู้เย็น เราเปิดตู้เย็นได้ อ่า เราสามารถเปิดฝาตู้เย็นตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดเราจะขึ้นข้างท้าย เห็นไหมHYUNDAIถ้าเราไม่ข้ามตัวนี้เราก็เปิดตัวนี้ครับ เห็นไหมผมใช้ตัวดูด เราก็สามารถเดินทะลุขึ้นไปได้เลยครับคันนี้ อ่า ตัวนี้นะครับ ส่วนการนอน ฝั่งนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ครับ คันนี้เขาใส่แบตเตอรี่ลิเธียมมา แอมเยอะอยู่ครับ ต้องการเน้นไว้แบตตรงนี้เลย เห็นไหมตัวนี้จะแยกออกสามชิ้น ชิ้นหนึ่ง สอง สามชิ้นครับ อ่า ตัวนี้ไว้แบตเตอรี่โดยเฉพาะเลยนะครับ คันนี้เป็นHYUNDAIฟองน้ำผมก็ตัดให้เรียบร้อยแล้วครับ เข้ารูปหมดเลยครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะครับ ส่วนการนอน เดี๋ยวเราก็จะไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกางให้ดู เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะ อ่า การนอน อ่า ฝั่งนี้เห็นไหมครับ เป็น mock up ตัวนี้เราสามารถนั่งได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากผู้โดยสารนั่งปกตินะหันเบาะเหมือนเดิม เราก็กดตัวนี้ลงไปครับ อ่า ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมกาง pop-up แผ่นกระดานออกมาแล้วนะครับ ที่ปูนอน ถ้าเกิดเราอยากจะเบาะตัวนี้เลื่อนกลับมาใช้เหมือนเดิมเราก็กดลง พอดีผมถ่ายมือเดียวมันจะไม่ถนัด ให้ดูฝั่งนี้แล้วกัน เห็นไหมมันจะแยกครับหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องครับ ตัวนี้ ตัวข้างในนี้ก็จะเป็นระบบไฟอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมเลยต้องเจาะรูก็ใช้อยู่ตรงนี้ครับ อ่า เราสามารถเก็บของได้หมดทุกอย่างครับคันนี้ อ่า ตัวนี้ถ้าเกิดเรานอนเห็นไหมครับ เราดึงตัวนี้ขึ้นมาเลยครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ปั๊บ อ่า มันก็จะเป็นแผ่นยาวแล้วครับ เราก็เอาฟองน้ำมาปูนอนได้เลยครับคันนี้ นี่ เบาะตัวนี้ก็ถ้าเราไม่ไม่หันกลับมาเรานอนก็นอนราบได้เลยครับ ความยาวตัวนู้นอยู่ร้อยแปดสิบครับ มาถึงนี้ครับร้อยแปดสิบ แต่การนอนไม่มีปัญหา อ่า ตัวนี้จะเป็นHYUNDAlนะครับ ตัวนี้ อ่า นี่ครับHYUNDAlครับ ตัวนู้นฟองน้ำเราตัดให้หมด พอเราปูเต็มมันจะราบไปหมดเลยครับ เราสามารถนั่งข้างในก็ได้ นี่ครับ สามารถใช้ชีวิตได้เลย คันนี้สองคนครับ เน้น คันนี้เน้นยกเข้ายกออก ทุกชิ้นครับ เวลาเดี๋ยวเจ้าของบอกเขาจะไปต่อภาษีเขาก็ยกออก แล้วเบาะมาใส่ อ่า โอเคนะครับ